น้ำพริกปลากระป๋องค่ะสาวไทย love love สาวไทยพี่สาวไทยมาแล้ว นิ้วอ้วนเท่าพี่สีเลยจริงอะไม่เชื่อน้องนิวคนสูง นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆแขนเสื้อพี่ก็พับนะนี่เห็นไหมพับสองพับพับสองพับถึงจะได้แบบนี้ ทุกอย่างนะคะพี่ๆเพื่อนๆเราต้องแปรรูปนะคะ <laughs> อุ้ยมาสาวไทยมาแล้ว มาเลยค่ะนี่เราทำน้ำพริกปลากระป๋องกันนะคะ ทำง่ายๆ ใครมีพริกเอาพริกไปจีใครมีหอมแดงเอาหอมแดงไปจี มีกระเทียมเอาไปจี นี่ค่ะพี่เพื่อนๆ โอ้ โขลกแบบนี้นะคะโขลกไป โขลกพอให้ละเอียดนะคะพี่เพื่อนๆใครที่อยากจะให้มีรสชาติแบบ กัดใส่กระเทียมนิดๆหอมแดงหน่อยๆนะคะก็ตำบุบๆบับๆนะคะ ใครที่ต้องการที่จะโขลกให้เข้ากันก็โขลกให้ละเอียดนะคะ แต่ว่า Sribal จะโขลกพอประมาณปานกลางนะคะไม่ละเอียดมากแล้วก็ไม่หยาบมากนะคะนี่ค่ะ ปลากระป๋องที่เรา เปิดไว้2กระป๋องนะคะ Sribal จะใส่หมดเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราจะใส่ลงไปให้หมดเลย นี่ พี่ๆเพื่อนๆน้ำพริกปลากระป๋องทำไม่ยากแต่อร่อยนะคะเพื่อนๆอร่อยจริงๆขอบอกพี่ศรีทำกินหลายครั้งแล้ว แล้ววันนี้มีคนขอมา พอดีพี่ศรีซื้อปลากระป๋องมาแล้วก็ลุงเห็นเราทำน้ำพริกปลากระป๋องกินกันเถอะแม่ทำก็ทำนะคะมีคนขอมานะคะ นี่ค่ะพี่เพื่อนๆ โอ้ พี่เพื่อนๆซื้อมาทำกันนะคะไม่ใช่ว่าจะได้แต่ยำอย่างเดียวนะคะปลากระป๋องทำน้ำพริกก็อร่อยนะคะนี่ค่ะพี่เพื่อนๆ ปลากระป๋องเขาก็จะมีรสชาติของเขานะคะ เราก็จะเติมผงชูรสลงไปเติมพุ่นนะเติมน้ำปลาลงไปนะคะพี่เพื่อนๆ1-2ช้อนโต๊ะ ช้อนตักแกงแล้วนี่นะคะพี่เพื่อนๆแล้วก็ พี่ศรีขอใส่อันนี้นิดนึงใส่ผงชูรสผงนัวนิดนึงนะคะพี่เพื่อนไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่ค่ะคุณรุ่งก็ยังอยู่นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ น้ำเราไม่ต้องใส่นะคะเราตำแบบแห้งนะคะพี่เพื่อนๆนี่ตำแบบแห้ง ตำแบบแห้งแล้วก็คลุกเคล้ากันไป นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครที่ ชอบทานน้ำพริกนะคะ ที่หลงลืมปลากระป๋องนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทำน้ำพริกปลากระป๋องแบบพี่สีนะคะ แล้ว พี่ๆเพื่อนๆจะได้อร่อยเหมือนพี่สีทำทุกครั้งอร่อยทุกครั้งเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าน้ำพริกแล้วทุกอย่างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ โอ้ นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆใครที่ทำน้ำพริกไม่เป็นนะคะ มาดูบ้านพี่สีได้ทำน้ำพริกทำแบบไหนพี่สีจะขอชิมนะคะขอชิมนิดนึงใส่แต่น้ำปลากับผงชูรสลงไปนะคะพี่เพื่อนๆ เค็มพอดีเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ปลากระป๋อง2กระป๋องแล้วก็ใส่น้ำปลาไป2ช้อนโต๊ะนะคะใส่ผงนัวใส่ผงชูรสไปนิดหน่อยแค่นั้นอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้เลย เนี่ยพี่สีก็จะเสิร์ฟให้พี่ๆเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกัน นี่ค่ะ รสชาติเหมือนน้ำพริกปลาทูใครชอบมะนาวบีบมะนาวใส่ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆพี่สีจะไม่น้ำพริกแบบนี้พี่สีจะไม่ใส่มะนาวนะคะพี่เพื่อนๆพี่สีจะไม่ใส่มะนาวคนทางเหนือจะไม่ค่อยใส่มะนาวน้ำพริกปลาทูน้ำพริกปลากระป๋องนะคะ นี่ค่ะใครที่จะตำน้ำพริกปลากระป๋องนะคะทำแบบพี่สีนะคะสามารถทำได้นะคะแล้วก็มีผักต้มแกล้มนะคะเดี๋ยวเราจะจัดขันโตกกันนะคะ นี่ ตำน้ำพริกไม่ยากเหมือนที่คิดนะคะพี่ๆเพื่อนๆใครที่อยากทำน้ำพริกปลากระป๋องแบบพี่สีไปลงมือทำกันนะคะแล้วคุณจะได้น้ำพริกปลากระป๋องแสนอร่อยแบบพี่สีเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆใครที่มาไม่ทันให้มาดูไลฟ์สดบ้านพี่สีนะคะแล้วท่านจะได้ทานอาหารอร่อยทุก